สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับของกุ้งนะครับ สดหรือไม่สดนะครับ ถ้าเราได้กุ้งนะครับที่สดนะครับมาจากตลาดนะครับ ลักษณะกุ้งก็จะสดสดมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะถนอมอาหารได้อย่างไรนะครับ เราก็นำกุ้งนะครับที่สดๆนะครับใหม่ๆนี่แหละ ไปใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงพลาสติกนะครับ ถุงร้อนเนี่ยแหละ ตามจำนวนถุงที่จะสามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็เอาน้ำเทให้เต็มนะครับ เทให้เต็มถุงแล้วก็แช่ช่องฟิตนะครับ ถ้าเราจะกลับต่างจังหวัดหรือไปไหนเนี่ย กุ้งตัวนี้ก็เวลากลับบ้านต่างจังหวัดเอาไปให้พ่อแม่นะครับปู่ย่าตายาย เวลากุ้งละลายน้ำออกมากุ้งก็จะสดสะอาดนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็เอากุ้งเนี่ยใส่ในขวดนะครับ ขวดน้ำดื่มเราเนี่ยแหละ ที่เป็นขวดเล็กๆนะครับ เรายัดเข้าไปให้เต็มเลย แล้วก็เติมน้ำแล้วก็แช่ช่องฟิต อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถที่จะถนอมกุ้งนะครับ ให้สดใหม่นะครับ เวลาเรากลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ช่วงสงกรานต์ปีใหม่นะครับ อยากจะเอากุ้งสดๆไปให้พ่อแม่นะครับ พี่น้องกิน สูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับ สวัสดีครับ